สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระผงพุทโธสาริกานะครับ พระผงพุทโธสาริกา หลังเม็ดข้าวเปลือกนะครับ หลังเม็ดข้าวเปลือก ปีพ.ศ. 2530 นะครับ มวลสารเป็นดินจากสังเวชนียสถาน ของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งอาจารย์วรา ปุญญวโร แห่งวัดโพธิ์ทอง แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นผู้จัดสร้าง สร้างเพียง 500 องค์นะครับ จะเล่าถึงประวัติการจัดสร้างให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกก่อนนะครับ เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2530 อาจารย์วราเนี่ยครับ ได้นำดินจากประเทศอินเดียได้แก่ดินจากสถานที่ประสูติ ดินจากสถานที่ตรัสรู้ ดินจากสถานที่ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินจากบ้านกุฏินะครับ เป็นบ้านกุฏินะครับ ของพระศิวลีนะและท่านได้เอาเมล็ดข้าวที่ญาติโยมใส่บาตรนะครับ แต่ว่าเป็นข้าวเปลือกที่หุงแล้วเมล็ดไม่แตกนะครับ คือข้าวเปลือกที่หุงแล้วเนี่ยเมล็ดมันไม่แตกนะครับนำมาผสมกับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้รวบรวมไว้สำหรับสร้างเป็นพระองค์นี้นะครับพระองค์นี้จะเป็นรูปพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ใต้ฐาน เป็นนกสาลิกานะครับ ใต้ฐานจะเป็นนกสาลิกา ด้านหลังจะมียัน แล้วก็ฝังเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ องค์พระจะมีขนาด ความกว้างนะครับ 2.3 เซนติเมตร ความสูง ประมาณ 2.8 เซนติเมตรนะครับ พุทธคุณ เด่นทาง โชคลาภ การค้าการขาย เมตตามหานิยม และก็แคล้วคลาดจาก ภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ นี่ผมจะให้ดูพระใกล้ๆนะครับ ในบนจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างจะมี นกสาลิกานะครับ อยู่2ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ด้านล่างนี้ จะมีเขามียันเขาว่าณชาลิตินะครับณชาลิติ นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ข้างนะครับ บนนะครับด้านฐาน พระอาจารย์ วรานะครับแห่งวัดโพธิ์ทองเนี่ย ท่านจะมีชื่อเสียง ทางด้านพญาครุฑนะครับนะฮะ ทางด้านพญาครุฑนั้นท่านมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ แล้วก็ ท่านก็ได้ ผลิต สร้างนะครับสร้างและปลุกเสกพญาครุฑเนี่ยนะ มาให้ พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ เข้าไปบูชานะครับแต่วันนี้ผมนำเอา พระผงพุทโธสาริกา หลังเม็ดข้าวเปลือก ปีพ.ศ. 2530 เนี่ย มาท่านชมนะครับ นะ วันนี้ผมขอจบ การบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ